เซ็กในวัยเรียน พูดกับลูกยังไงดี แล้วมีคำพูดอะไรที่ต้องระวังนะคะ วันนี้จะคุยสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของเซ็กในวัยเรียนกับเรื่องของการที่ว่าที่เขาบอกว่าการที่เราไม่คุยกัน หรือการที่เราปล่อยข้ามวันเนี่ยจะทำให้เราเลิกกันหรือว่าเอ่อความสัมพันธ์มันจะทำให้แย่ลงอะไรอย่างนี้เนาะ คนที่กำลังจะตัดสินใจว่าเลิกไม่เลิกดีวะ กูพูดจนหมดคำพูดแล้วเนี่ยกูต้องพูดอีกไหมเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่หนักใจตอนที่ลูกเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยก็คือการที่ลูกเริ่มไปมีความสัมพันธ์ กับเพื่อนชายหรือเริ่มที่จะมีรู้จักคำว่าความรักมันก็จะตามมาด้วยเรื่องเซ็กนั่นน่ะซึ่งพ่อแม่หลายคนกลัวเรื่องนี้ลูกมีความรักกับแม่ไม่ว่าหรอกพ่อแม่ทุกคนแหละไม่ได้อยากให้ลูกเราไปเสียตัวว่าง่ายคือถ้าลูกเราเป็นผู้ชายอ่ะมันก็ต้องระวังเรื่องของการที่ว่าเราจะต้องไป เอ่อเหมือนทำให้ผู้หญิงเขาเสียหายและถ้าเขาท้องขึ้นมาทางเราต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบถูกไหมทีนี้ส่วนถ้าใครที่มีลูกผู้หญิงเนี่ยก็จะแบบ มันเสียหายทั้งชีวิตอะเพราะว่ามันคือเด็กที่เกิดกับเราทีนี้สิ่งที่ต้องระวังเลยคือคุณพ่อคุณแม่ mindset จะต้องถูกก่อนวิธีการพูดมันจะตามมาเองการที่ลูกเราเข้าสู่วัยรุ่นและสู่เข้าสู่ความรักแล้วเนี่ยดังนั้นคำพูดของเราก็จะไปตัดสินลูกเราการที่ถ้าเราไปบีบไปบัฟมากๆเนี่ยมันจะทำให้เด็กอึดอัดเช่นบ้านนี้ที่นิกกี้ไปคุยมาวันนี้เองเลยเขาก็บอกว่าเขาก็เลี้ยงด้วยความที่ว่าเป็นเพื่อนกับเด็กพยายามที่จะเข้าใจเขามากหน่อยแล้วก็ยืนด้วยความเป็นเพื่อนกันทีนี้เขาก็จะบอกว่า เออแม่ว่ามันไม่เหมาะสมซึ่งคำว่าไม่เหมาะสมอ่ะแนะนำเลยนะผู้ปกครองทุกคนอย่าพูดคำนี้ให้เปลี่ยนเป็นคำพูดว่า เรายังไม่พร้อมเราดูความพร้อมเราก่อนนะถ้าเกิดว่าเราพร้อมเราถึงจะมีได้การที่เราจะมี เซ็กเนี่ยเราต้องระวังอะไรบ้างเรื่องของการระวังเราต้องรู้ด้วยซึ่งการป้องกันเราต้องบอกลูกเราว่าเฮ้ยมันป้องกันยังไงหนูใส่ถุงยางหรือเปล่าหนูกินยาคุมค่ะแม่อะไรเงี้ยเด็กบางคนเขาคุยกับแม่แบบนี้นะกินยาคุมมันไม่พอนะการที่เราป้องกันโดยการใส่ถุงหรืออะไรเงี้ยมันจะช่วย save อีกอีกทางหนึ่งด้วยเอ่อวิธีการที่เราจะต้องอยู่กับลูกวัยรุ่นเนี่ยอย่างแรกเลยเราจะต้องวัคซีนให้เขารู้ก่อนว่าป้องกันที่ถูกต้องคือยังไงเพราะเพื่อนนิกกี้ตอนมสามอ่ะมันเข้าใจว่าการที่มันมีเพศสัมพันธ์แล้วเข้าห้องน้ำแล้วล้างออกแล้วมันจะรอดทั้งนั้นที่เรียนสุขศึกษาด้วยกันนะแต่ทำไมมึงเข้าใจอย่างนั้นวะเออสุดท้ายมันก็ท้องแล้วทุกวันนี้มันก็เรียนไม่จบอย่างแรกเลยที่เราต้องคุยเปิดใจเลยคือเราต้องกล้าคุยเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติกลัวว่าจะยิ่งไปเปิดโปงให้เด็กอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไม่ไอความอยากรู้อยากเห็นของมันน่ะมีอยู่เดิมอยู่แล้ว ต่อให้เราไม่พูดมันก็อยากรู้อยากเห็นอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรโลกยุคนี้โลกของอินเทอร์เน็ต ดังนั้นอ่ะมันจะรู้อะไรอ่ะมัน search ได้อยู่แล้วปะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือทำความเข้าใจให้ลูกเรารู้ก่อนว่าป้องกันยังไง เราอย่าปิดกั้น เพราะยังไงเด็กยุคนี้มันมันถึงอยู่แล้ว เดี๋ยวเพื่อนมันก็พูดอยู่ดี แล้วนิกกี้นิกกี้จะบอกให้ตอนมหนึ่งนิกกี้ไม่รู้นะ ผู้ชายพูดกันทั้งห้อง สุดท้ายเราก็รู้จักเพื่อนอยู่ดี ทั้งนั้นที่พ่อแม่เราไม่ได้พูดเลยนะ mindset ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องมีคือ อย่าปิดกั้น กล้าคุย เพื่อที่จะใส่วิธีการป้องกันให้ถูกต้อง และอันที่สองคือเราต้องบอกเขาว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรตอนนี้ อันที่อันตรายคืออย่าพูดคำว่ามันไม่เหมาะสม คือหน้าที่ของเขาตอนนี้ใช่มันเป็นหน้าที่เรียน แต่วัยของเขามันคือวัยเจริญพันธุ์ หน้าที่ในฮอร์โมนหรือสมองของเขาอ่ะมันพร้อมสืบพันธุ์ ความที่เรากำลังให้เขาเรียน แต่ข้างในคือมันนิดให้เปลี่ยนคำพูดเป็นคำว่าเรายังไม่พร้อม เพราะสิ่งที่นิกกี้บอกเลยก็คือว่าการที่เราใช้คำว่ามันไม่เหมาะสมเนี่ย สิ่งที่เด็กจะรู้สึกหรือคนที่ฟังจะรู้สึกคือ เขาจะรู้สึกทันทีว่าเขาผิดต่อให้เขาไม่บอกเรานะเขาทำอยู่แล้ว ทีนี้การที่เราพูดว่าไม่เหมาะสม มันไม่ใช่ไม่เหมาะสม mindset ที่คุณบอกว่ามันไม่เหมาะสมอ่ะมันแค่ประเทศไทยหรือเปล่าที่ไม่เหมาะสม จะบอกแบบนี้เลยนะว่า เพราะถ้าเราไปเกิดในคนเอธิโอเปียหรือว่าคนชนเผ่าชนเผ่าฮามานะ ถ้าคุณไปอยู่ประเทศนั้นน่ะ ในชนเผ่านั้นเขาไม่ต้องเรียนหนังสืออะเราอยู่ในสังคมของเราแล้วเราก็โดนสังคมตีกรอบว่าอันนี้คือความไม่เหมาะสม แต่ถ้าเราอยู่ในประเทศที่เขาไม่ได้มี อะไรตรงเนี้ย ไม่ได้มีการตีกรอบตรงเนี้ย ดังนั้นมันจะทำให้ ความเหมาะสมนั้นเปลี่ยนไปหรือความถูกต้องมันเปลี่ยนไปเหรอ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณใช้คำว่าไม่เหมาะสม มันไม่ใช่เรื่องจริงด้วย เรื่องจริงที่ว่าฮอร์โมนข้างในมันต้องการแล้วอะมันเหมาะสมในช่วงนี้แล้ว มึงจะรอเหมาะสมตอนแปดสิบเหรอ มันไม่ใช่ ดังนั้นอะมันเหมาะสมตามช่วงวัยอยู่แล้ว แต่ว่าบังเอิญว่าประเทศเรายังต้องเข้าระบบการศึกษา แล้วถ้าเกิดว่าหนูไปทำแบบนี้ เรายังไม่พร้อม ถ้าถ้าเราใช้คำว่าเรายังไม่พร้อมเนี่ยมันจะตรงกว่า การที่เราใช้คำว่าไม่เหมาะสมอย่างที่หนึ่งข้อเสียคือการที่ทำให้เด็กรู้สึกว่าฉันเข้าไปอยู่แดนลบแล้ว แดนลบเหมือนคล้ายๆกับว่าถ้านิกกี้ยกตัวอย่างเป็นห้องแล้วกันเนาะ ห้องที่ทุกคนติ๊กถูกหมด แต่อีกห้องนึงจะเป็นติ๊กติ๊กผิดหมดเลย เหมือนสีดำกับสีแดงเงี้ย สมมุติสีดำคือ bad อย่างเงี้ย สีแดงคือแบบคือกู๊ดอย่างเงี้ย ดังนั้นคือการที่เราบอกว่ามันไม่เหมาะสมนะลูกหนูทำแบบเนี้ย มันไม่เหมาะสมเด็กจะโดนตัดสินแล้วว่ากูไม่ดีอ่ะ แล้วเขาก็จะต่อต้านได้ แล้วก็จะเกิดการหนึ่งไม่พูดกับเราอีก ไม่เล่าอีก เพราะแม่ไม่เห็นด้วย การที่คุณเป็นพ่อแม่คุณต้องเป็นเพื่อนกับเขาถูกไหม แต่ถ้าคุณตั้งแง่แบบนั้นปุ๊บเขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับคุณนะ เขาไม่อยากเล่าให้คุณฟังนะ เราอย่าไปทำให้มันกำแพงตรงนั้นมันมันสูงขึ้นดิ บางคนน้ำเสียงแบบมันไม่เหมาะสมนะลูกแม่ว่าไม่ใช่แบบนี้ไง บางคนเป็นน้ำเสียง แม่ว่ามันไม่เหมาะสมอ่ะเลิกเลิกกันไปเหอะอย่าไปคบเลยคนเนี้ยอ่ะยิ่งไปจัดตัวผู้ชายอีกด้วยดังนั้นมันจะทำให้เด็กรู้สึกว่าไม่อยากทำตามและจะต่อต้านต่อต้านก็คือทำตรงกันข้ามพอทำตรงกันข้ามทีนี้ไม่ป้องกันด้วยจ้ะเพราะว่าทำไมอ่ะก็แม่ไม่ได้เคยเข้าใจกูอยู่แล้วแล้วกูจำเป็นต้องแคร์ไหมเขาก็ไม่แคร์แล้วก็ไม่ไม่รู้สึกว่าจะต้องทำเพื่อใครอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะยิ่งทำให้เขามีพฤติกรรมตรงกันข้ามมากขึ้นให้ใช้คำพูดคำไหนล่ะให้ใช้คำพูดว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะลูกพร้อมคืออะไรขยายความว่าพร้อมคืออะไรให้เขาฟังพร้อมคือมีเวลา มีเงินมีความสามารถในการเลี้ยงเด็กสามความพร้อมนี้คุณมีหรือยังถ้าคุณมีแล้วมีเงินแล้วมีเวลาแล้วมีความสามารถในการเลี้ยงได้เนี่ยแม่ไม่ว่าเลยถ้าตอนนั้นหนูจะมีอะนะคุณวาวน้ำของโรสโกอะค่ะเขาก็แต่งงานตอนอายุสิบเก้าความพร้อมของเขามันจึงเกิดการเหมาะสมเกิดขึ้นเปลี่ยนคำพูดเป็นคำว่าพร้อมเนี่ยมันจะทำให้ตัวเด็กได้เห็นตามความเป็นจริงมากขึ้นว่าเออจริงว่ะ เราไม่ได้จัดอะไรเขาการที่เขาทำไปแล้วแล้วเรามาบอกว่ามันไม่เหมาะสมนะลูกมันก็เหมือนกากบาทกลางหน้าผากเขาว่ามึงทำผิดแล้วนะถ้าจะมีเราก็ต้องทำตัวเองให้พร้อมโดยการที่เตรียมถุงยางให้ผู้ชายด้วยนะถ้าเขาไม่มีถุงยางหนูคือไม่เอาเลยนะข้อนี้แม่ขอข้อเดียวถ้าจุดจุดนั้นเกิดขึ้นจริงๆเขาต้องมีถุงยางให้หนูเพราะถ้าเขารักหนูจริงเขาต้องรอหนูพร้อมได้นะแต่ถ้าเขารีบแปลว่าเขาไม่ได้รักหนูจริงเพราะเขาเห็นแต่ความรู้สึกของตัวเองเอามันอย่างเดียวเลยมันมันสนุกมันแต่มันไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นมันไม่ได้วางแผนเตรียมความพร้อมถ้าเราพร้อมถ้าหนูจะมีแบบไม่ใส่ถุงยางเนี่ยเต็มที่เลยถ้าวันนี้ถ้าหนูจะมีใส่ถุงยางให้หน่อยนะเหมือนดูใจกว้างแต่จริงกูไม่อยากให้มันมีหรอกแล้วอย่างนึงการใส่ถุงยางเนี่ย safe ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเขามีโรคทางเพศสัมพันธ์น่ะลูกความไม่ปลอดภัยตรงเนี้ยมันมีอยู่ดังนั้นใส่ถุงก็ safe ตรงนี้ด้วยนะเราเช็คแล้วว่ามันไม่พร้อมตัวผู้ชายพร้อมไหมเขามีเงินไหมลูกและมีเวลามากพอไหมในเมื่อเขาก็เรียนเหมือนหนูอ่ะหนูเรียนเขาเรียนเขาจะเอาเวลาที่ไหนไปเลี้ยงลูกเด็กคนนึงมันปิดสวิตช์ไม่ได้นะลูกเด็กบางคนมันลืมมันนึกว่ามีลูกก็เหมือนแบบเล่นขายของมั้งเด็กเขาไม่ได้เคยมีประสบการณ์การเลี้ยงลูกหรือเลี้ยงเด็กมาก่อนดังนั้นอ่ะเขาจะไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมีไม่ได้หลับไม่ได้นอนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหรือว่าเออเป็นการที่เด็กมีไข้แล้วต้องใช้เงินทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยปั๊มนมทั้งวันหรือว่าเลี้ยงทั้งวันนอนได้แค่วันละสองชั่วโมงเองนะเราอ่ะคนเป็นแม่อย่างเงี้ยดังนั้นเขาไม่ได้มี in detail ตรงนั้นหรือว่าจะปั่นกล้วยปั่นแครอทปั่นบรอกโคลีให้แม่งกินอย่างเงี้ย in detail ตรงเนี้ยเด็กมันไม่ได้นึกเขาเข้าใจแบบเหมือนพื้นผิวๆว่าแบบเออมีลูกมันก็ ง่ายๆแหละอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่เด็กคนนึงอะไรเงี้ยเราต้องขยายให้เขาฟังก่อนวัคซีนอะวัคซีนมันต้องแรงพอดังนั้นอะถ้าเราใส่วัคซีนขนาดเนี้ยเชื่อดิเด็กมันไม่กล้าแบบปล่อยหรอกถ้าเราพูดแบบเนี้ยเด็กเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันช่วยลูกคิดอะว่าเอ้ยมีอะไรที่ต้องระวังได้บ้างแต่ไม่ใช่ไปช่วยลูกคิดแบบนี้นะแม่ว่าเขาไม่เหมาะสมกับลูกนะเขาดูแบบผู้ชายคนนี้ดูอย่างนั้นดูอย่างนี้ผู้ชายคนนี้ดูไม่ดีดูแบบไม่ตั้งใจเรียนนั่นนู่นนี่เขารักของเขาอยู่คุณมาถึงคุณไปบอกว่าผู้ชายคนนั้นคนนี้เป็นแบบเนี้ยปิดทันทีเลยนะไปว่าแฟนเขาอะคุณก็โดนปิดทันทีเขาไม่อยากฟังคุณแล้วเราอย่าไปจัดที่ตัวบุคคลเราไปดูที่ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นความเป็นจริงไม่เกี่ยวกับตัวบุคคลด้วยเออเราลองดูว่าความพร้อมมาได้ไหมมีเงินไหมมีเวลาไหมถ้ามีเงินต่อให้ผู้ชายมันรวยนะลูกรวยในที่นี้คือพ่อแม่มันรวยเหรอหรือว่าตัวมันรวยพ่อแม่มันรวยนี่ไม่นับว่ามันรวยนะเพราะว่าตัวเขาไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะแล้วเขาจะมาดูแลหนูมันเป็นไปไม่ได้ถ้าพ่อแม่มันรวยพ่อแม่มันจะมาเลี้ยงหนูเหรอต้องคิดด้วยนะนึกออกไหมเราก็ต้องบอกเขาแบบนี้ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าถ้าเขาพร้อมในตัวเงินจริงพร้อมแบบไหนขยายให้เด็กมันฟังเด็กมันจะได้อ๋อโอเคความพร้อมไม่ใช่ว่าบ้านมันรวยมีคฤหาสน์สามสามชั้นสามสิบชั้นหรืออะไรนั่นพ่อแม่เขาหามาไม่เกี่ยวกับตัวเขาแล้วเราแต่งงานกับพ่อแม่เขาหรือแต่งงานกับเขาล่ะตอนที่หนูอยู่กับเขาหนูจะทะเลาะกันอะไรเงี้ย part อุ้ยอีกไกลเลยเนาะแต่ว่าเราวัคซีนเขาแค่นี้ว่าเอ้ยความพร้อมในตัวเงินมันต้องดูสองปัจจัยนะทีนี้เรื่องของเวลาความพร้อมเรื่องของเวลาเขาเรียนอยู่ หรือหนูเรียนอยู่บางคนบอกว่ากูลูกกูดันคบแบบผู้ใหญ่แล้วเขาทำงานแล้วเขามีเวลาเลี้ยงเด็กแต่ลูกกูยังไม่มีเวลาไงดังนั้นหนูยังไม่ได้มีเวลาที่จะเลี้ยงลูกกลายเป็นว่าหนูเอาเวลาไปเลี้ยงเด็กเท่ากับว่าหนูจะสูญเสียแทนที่จะได้โอกาสตรงนี้ทำให้เต็มที่แม่ว่านะ เรียนจบเร็วมันก็ดีกว่าการที่เราไปเรียนกับรุ่นน้องนะเวลาที่หนูเรียนกับเพื่อนหนูมีเพื่อนอะกับเรียนกับรุ่นน้องอันไหนสนิทใจกว่ากันลูกคุยแบบเนี้ยมันจะแบบ แม่แม่งโคตรใจเลยแม่แม่งโคตรรู้ใจกูเลยว่าแบบเออกูก็อยากเรียนกับเพื่อนปะตีเนียนไปเลยว่าแม่เคยก็ได้แม่เคยนะตอนที่แม่แบบติด เอฟ ตัวนั้นน่ะแม่เรียนกับรุ่นน้องอ่ะเขาก็ต้องคบกันเป็นเพื่อนกันมาแล้วดังนั้นแล้วอยู่ดีมาเจอเราที่เราไม่ได้เป็นเพื่อนมันมาก่อนน่ะหนูลองนึกสภาพสิตอนนั้นแม่เรียนแล้วแบบโหทรมานสุดเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกับเขาอ่ะแล้วเขาก็คบกันแค่กลุ่มเขาอ่ะหนูลองคิดดูอย่างเงี้ยให้เขาได้เห็นภาพจริงแบบนี้เขาจะกลัวและระแวงเองว่าเออจริงถ้าเกิดกูต้องไปเรียนกับรุ่นน้องนี่กูไม่ได้กูไม่ได้อะไรเงี้ยแม่ว่าถ้าเราเรียนตามเกณฑ์เนี่ยเอาให้มันไปให้สุดทางก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจะมีน้องมีอะไรก็ค่อยว่ากันการที่หนูมีความรักตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาการที่หนูจะมีเซ็กตอนนี้ไม่ใช่ปัญหา กล้าพูดกับลูกแบบนี้ป่ะเหมือนมันไม่มีปัญหาแต่ในใจกูแบบมันมีปัญหานะคือคือถ้าลูกกู ถ้าลูกกูแบบไปไปไปอ้าขาให้ใครแล้วเนี่ยเราก็แบบเราก็รับไม่ได้ตอนที่เรานึกภาพเราก็แบบไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าเราก็ต้องทำใจดีสู้เสือเหมือนแบบเหมือนว่าได้อะแต่ใจใจลึกๆกับกูไม่ได้ไม่งั้นกูไม่วัคซีนมึงขนาดนี้หรอกไม่งั้นกูไม่โน้มน้าวมึงขนาดนี้ไหมเราลองย้อนกลับไปตอนเป็นวัยรุ่นก่อนดิตอนเรามีความรักอ่ะนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดที่ถูกที่ถูกเวลาที่สุดแล้วที่ฉันเจอเธออะไรเงี้ยแล้วยิ่งเด็กที่มีความรักครั้งแรกอ่ะมันจะแบบนึกว่าเนี่ยคือรักนิรันดรแบบคนนี้คนเดียวแล้วกูจะแต่งงานกับคนเนี้ยแน่ๆมันจะมีความหลงหลงไปแบบนี้หลงคือความเข้าใจผิดหลงคือความไม่รู้แจ้งนั่นเองนะคะดังนั้นการที่เราหลงเข้าใจผิดแบบเนี้ยเขาอินอยู่กับเรื่องนั้นแต่เราไปบอกว่ามันไม่ควรหรือมันไม่ถูกที่ถูกเวลาเนี่ยมันต้องควรถูกที่ถูกเวลาก่อนเนี่ยมันจะต่อต้านคำนี้นะดังนั้นในเชิงจิตวิทยาวิทยาแปลว่าวิชาจิตตะแปลว่าจิตใจหรือพฤติกรรมจิตใจนำพาไปสู่พฤติกรรมดังนั้นคุณพูดประโยคนี้ทำให้กระทบต่อจิตใจเขาไหมกระทบต่อจิตใจปุ๊บพฤติกรรมเปลี่ยนทันทีนะเพราะถ้าคุณพูดแบบนี้ปุ๊บเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนโดนตัดสินว่าฉันแย่หรือว่าเออมันไม่ควรทำฉันดันทำในสิ่งที่มันไม่ควรกูแปลกแยกละหลังจากนั้นเขาจะไม่เล่าให้เราฟังละแต่ถ้าเราบอกว่าหนูดูความพร้อมสามข้อพร้อมข้อที่หนึ่งเรื่องของเงินตัวเงินสำคัญมากลูกพร้อมข้อที่สองเรื่องของเวลาพร้อมข้อที่สามคือเรื่องของ skill ตอนนี้เรามี skill เรื่องการเลี้ยงเด็กหรือเปล่าประสบการณ์เรายังน้อยตอนนี้เราเราหาประสบการณ์อยู่เรากำลังเก็บความรู้ความอะไรอยู่ดังนั้นตอนนี้ถ้าเรามีลูกขึ้นมาเราอาจจะยังไม่มีความรู้ที่จะดูแลเขาหาเงินเลี้ยงตัวเองด้วยอะไรเงี้ยความรู้มาช่วยตัวเองก่อนแล้วจะไปช่วยลูกดังนั้นถึงเวลานั้นถ้าหนูมีลูกขึ้นมาหนูไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงเด็กมันจะทำให้ด้วยความที่เราไม่พร้อมไปสองข้อแล้วแล้วข้อที่สามก็ไม่พร้อมด้วยเนี่ยดังนั้นทำให้ตัวเราเองอ่ะก็ toxic เครียดพอเครียดหรือมีเรื่องอะไรมาเราก็จะไปลงที่ลูกเราเด็กก็จะรับเต็มแม่ว่าหนูเช็คสามข้อนี้แล้วกันถ้าตอนนี้จะมีความรักจะมีเซ็กอะป้องกันให้หน่อยถ้ายังไม่ครบสามข้อป้องกันให้หน่อยนะพูดแบบนี้ไม่ว่าจะลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงเราเช็คสามข้อบอกให้เขารู้ถึงความพร้อมตรงนี้ดีกว่าการที่เราจะพูดว่าควรหรือไม่ควรแม่ว่ามันไม่เหมาะสมต้องรอเวลาที่เหมาะสมก่อนถ้าในทางเพศสภาพจริงๆฮอร์โมนจริงๆมันเหมาะสมแล้วอะมนุษย์ถ้ำอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเราอยู่ในยุคนั้นอะเรามีอะไรกันตั้งแต่เรามีประจำเดือนเราก็สามารถมีมีได้แล้วอะคือมหนึ่งแล้วกันอายุประมาณสิบสาม สิบสี่อะเราก็ไปมีอะไรกันแล้วไงแล้วก็มีลูกแล้วไงจังหวะนั้นถ้าเราปุ๊บปั๊บท้องขึ้นมามันก็มีครอบครัวแล้วไงแต่บังเอิญว่าเราดันอยู่ในยุคนี้ที่มันมีการตีกรอบของเอ่ การศึกษาวัฒนธรรมตามประเทศถ้าเป็นต่างชาติอย่างเงี้ยเขาไปงานพรอมกันคุณครูยืนดูเด็กนักเรียนนั่งจูบกันในงานพรอมแต่ประเทศไทยรับไม่ได้ความพูดนำมาซึ่งความรู้สึกได้และความรู้สึกนำมาซึ่งการกระทำได้ดังนั้นเราจะต้องระวังคำพูดของเราดีๆพูดกับลูกยังไงในเมื่อลูกมันเป็นวัยรุ่นคุณไม่เคยเป็นวัยรุ่นเหรอวัยรุ่นมันคือการที่ต้องการการยอมรับจากเพื่อนต้องการการเห็นความรู้สึกต้องการการเข้าใจเด็กบางคนน่ะมันมีแฟนเพราะมันรู้สึกว่าเพื่อนทั้งกลุ่มมีแฟนกูเลยต้องมีแฟนนี่คือมนุษย์ต้องการการยอมรับเพราะเพื่อนมีกันหมดนะดังนั้นก็ระวังคำพูดดีๆเพราะว่าคำพูดของเรามีผลต่อความรู้สึกน้องมีผลต่อการกระทำเนาะโอเคไหมใครอยากปรึกษาหรือสมัครเรียนนะคะเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสมองทองคำให้ลูกสร้างวินัยเชิงบวกและมีจิตวิทยาการสื่อสารกับลูกนะคะเตรียมไว้ตั้งแต่ลูกเจ็ดเดือนนี่แหละเพราะว่าอะไรเราต้องต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ฝึกใครฝึกเรานะไม่ได้ฝึกลูกนะฝึก mindset ฝึกคำพูดของเราฝึกวิธีการคิดมองในมุมต่างๆในเรื่องราวต่างๆในการเลี้ยงลูกปิดทุกช่องโหว่ใครที่อยากจะเรียนนะคะทักเข้ามาใน ไลน์ แอดได้เลยนะคะแคปหน้าจอขอโปรโมชั่นได้เลยนะหรือว่าถ้าใครที่อยากจะปรึกษานะคะก็ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดเหมือนกันนะคะกดที่หน้าโปรไฟล์นะ
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ